ซันโวโปรแกรมบอลวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่คู่เด็ดประจำวันนี้ครับ เริ่มกันที่คู่แรก เรอัลโอเบโดพบเอบาต่อ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า กำแพง สองถึง สองจุดห้า Head to Head คู่นี้โอเบโดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ห้านัดล่าสุดโอเบโดชนะ สาม แพ้ สอง ห้านัดล่าสุดเอบาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ตัวจริงที่คาดฝั่งโอเบโดครับมีลีโอโรมัน เดลาปูเอนเต้ โจบาบัสตัน ตัวจริงฝั่งเอบาครับมีลูก้าซีดาน โจเซ่คอปาส มาริโอเซเรโน ลาลิก้าลีกนั้นยังไม่จบเพราะในเกมนี้ในลีกรองนี่เป็นการพบกันที่น่าตื่นตาตื่นใจครับเกมนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทั้งสองฝ่ายต้องเล่นกันอย่างระมัดระวัง เกมนี้น่าจะเข้มงวดกว่าเกมที่ผ่านมาโดยมีโอกาสเสมอกันที่สกอร์ต่ำ สกอร์ที่คาดเรอัลโอเบโด หนึ่งต่อหนึ่ง เอบา เวนโกเรโกฟุพบเวกันตาเซนไต Head to Head คู่นี้เวนฟอเรโกฟุชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม ห้านัดล่าสุดเวนฟอเรโกฟุชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม ห้านัดล่าสุดเวกันตาเซนไตชนะสามแพ้สอง ตัวจริงที่คาดและซันโวฝั่งเวนฟอเรครับมีโกวงโจปีเตอร์อุทากาและอเดลสตัน ตัวจริงที่คาดและซันโวฝั่งเวกันดาครับมีอากิฮิโร่ไฮชิมาโตฮิโกะนากาจิมะจอร์จโอเนกู ทางด้านฝั่งเวนฟอเร่อยู่อันดับ สิบสอง เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวกันตาอันดับ สี่ สถิติการเล่นในบ้านของเวนฟอเร่มีโอกาสชนะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่การเล่นนอกบ้านมีแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึงกระนั้นการพบกันของคู่นี้เป็นทางฝั่งของเวกันต้าที่ชนะได้ถึง สาม และเสมอ หนึ่ง แต่เกมนี้เจ้าบ้านต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าการพบกันรอบนี้จะไม่เหมือนเดิม แต่หากทำไม่ได้มีโอกาสโดนบุกมาเชือนถึงที่ครับ สกอร์ที่คาดเวนฟอเร่โกฟุ หนึ่งต่อสอง เวกันต้าเซนได ชิมิสุเอสพัทพบฟูจิเอดะ เอ็ม วาย เอฟ ซี ต่อ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กำแพง สองจุดห้าถึง สาม Head to Head คู่นี้ชิมิสุชนะ สอง แพ้ สอง ห้านัดล่าสุดชิมิสุชนะ สาม แพ้ สอง ห้านัดล่าสุดฟูจิเอดะชนะ สาม เสมอ สอง ตัวจริงที่คาดและซันโวฝั่งชิมิสุครับมีชูอิจิกอนดะโมโตกินิชิฮาระและเรียวเฮชิราสกิ ตัวจริงที่คาดและซันโวฝั่งฟูจิเอดะครับมีไคกิตามุระเคนยามุระและคาซากินาคากาวะ สถิติการพบกันของทั้งคู่สี่เกมที่ผ่านมาเรียกได้ว่ากินกันไม่ลง ชนะกันไป สอง แมตช์เท่ากัน หากมาดูใน ห้า นัดล่าสุดก็ยังคงฟอร์มใกล้เคียงกัน ชนะ สาม แพ้ สอง กันทั้งคู่ เรียกได้ว่าฟอร์มสูสีไม่ทิ้งห่างกันมาก แต่เกมนี้จ่าฝูงมีแรงกดดันและลูกฮึดมากกว่า เนื่องจากต้องรักษาอันดับ แต่ทางฝั่งทีมเยือนนั้นเพิ่งตกมาอยู่อันดับ สิบ ไม่มีหวังติดท็อปโฟร์ สกอร์ที่คาดชิมิสุเอสพาสามต่อหนึ่ง ฟูจิเอดะ เอ็ม วาย เอฟ ซี ครับ โตคุชิมะวอร์ติสพบโยโกฮาม่า เอฟ ซี ต่อ ศูนย์จุดห้า กำแพง สองถึง สองจุดห้า Head to Head คู่นี้โตคุชิมะชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ห้านัดล่าสุดโตคุชิมะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ห้านัดล่าสุดโยโกฮาม่าชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นกัน ตัวจริงที่คาดและซันโวฝั่งโตคุชิมะครับมีโจเซ่ ออเรลิโอ ซัวเรส ชุนโตะ โคดามะ และเอลซินโย ตัวจริงที่คาดและซันโวฝั่งโยโกฮาม่าครับมี อากิโนริ อิชิคาวะ ฟิลิปเป้ เมจิโอลาโล และโซโลมอน ซากุระกาวะ ทีมเจ้าบ้านอันดับ สิบสี่ เปิดรังรับทีมเยือนอันดับ สาม จากสถิติการพบกันมีแค่เกมเดียวที่โตคุชิมะเอาชนะไปได้และเป็นเกมในบ้าน เกมนี้เลยพอมีหวังอยู่บ้าง เพราะ ห้า นัดหลังสุดไม่ได้มีสถิติแย่กันทั้งคู่ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นกัน เกมนี้ทีมเยือนมี สามสิบสี่ แต้มต้องชนะอย่างต่ำ สอง เกม ถึงจะแซงทีมอันดับสองที่มี สามสิบเก้า คะแนนไปได้ ซึ่งจะต้องชนะลูกเดียวในเกมนี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนมี ยี่สิบสอง แต้มเท่ากันกับอันดับ สิบสอง และ สิบสาม ดังนั้นเกมนี้หากทำเสมอยังไม่ได้มีโอกาสจะโดนแซงคิวไปอย่างแน่นอนครับ สกอร์ที่คาด โตกุชิมะวอติส หนึ่งต่อสอง โยโกฮาม่า เอฟซี หากชอบและถูกใจโปรดกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้เมาบอลด้วยนะครับ ทุกยอดไลค์และ Subscribe ของท่านมีค่า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ